สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ All New Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ นะครับ ลูกค้าเคยติดตั้งกุญแจรีโมทมาแล้วนะครับ ก้านรีโมทไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็รีโมทเสียกดใช้งานไม่ได้นะครับ แต่ทางร้านติดตั้งเดินระบบรีโมทชุดใหม่เสร็จจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับ ทดสอบระบบรีโมทหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ คันนี้ติดตั้งแบบกันขโมยเต็มระบบนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมทสองดอกนะครับ กัดก้านกุญแจทำให้ครบทุกอย่างนะครับ ทดสอบนะครับ กดล็อกนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบสองครั้งนะครับ ล็อกนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ กรณีล็อกรถไว้นะครับ ประมาณห้าวินะครับ มีคนมางัดรถหรือเข้ารถโดยที่ไม่ได้ใช้กุญแจรีโมทนะครับ รถจะร้องเตือน พอร้องเตือนเสร็จนะครับ จะตัดระบบสตาร์ทนะครับ ทดสอบนะครับ อันนี้เข้ารถโดยไม่ใช้รีโมทนะครับ รถจะร้องนะครับ พอรถร้องเตือนเสร็จนะครับ จะตัดระบบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทรถไม่ติดนะครับ บิดแล้วเงียบ ต้องกดล็อกโดยรีโมทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า บริการติดตั้งถึงที่ครับ